สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel หมอลำเสียงวิหกนกพงศกรกับเพจเพจนี้เลยนะครับ หลายคนเข้าไปเบิ่งเข้าไปติดตามแล้วก็เข้าไป ดูการอัปเดตของเพจนี้นะฮะ แอดดิวบอกเลยว่าเป็นเพจจริงนะครับแล้วก็เราเนี่ยช่วยกันแชร์จะดีที่สุดนะครับถ้าศิลปินอัปเดตอะไรมาและล่าสุดนะครับ บอสนุหมอลำเสียงวิหกเนี่ยเขาก็ขอบคุณผู้ร่วมเดินทางในฤดูกาลปีที่ห้าของพวกเรานะครับขอบคุณพี่แหม่มคำคูณครับ ขอขอบพระคุณผู้ร่วมเดินทางในฤดูกาล สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับหมอลำเสียงวิหก นกพงศกรปีห้า ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณเข้าแล้วนะฮะกับสปอนเซอร์ใหญ่นะครับเกษตรกรทั่วไทยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณและสปอนเซอร์ที่สองนะครับโสม โอ ที โสม โอ ที ดี เพราะมี zinc L-Carnitine วิตามิน บี และโสมสกัดขวดใหญ่แค่สิบบาทและขอบพระคุณบริษัทคำคูณศรีสุขจำกัดที่จัดการให้นะครับติดต่องานแสดงและโฆษณาบอสนุหมอลำเสียงวิหกส่วนรายละเอียดก็ไปที่เพจหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะครับงานนี้ก็ได้ทั้งปุ๋ยรุ่งอรุณแล้วก็โสมนะครับ โอ ที ดี สุดยอดมากๆเลยนะก็ เป็นอะไรที่ ดีงามพระรามแปดพระรามเก้าไปเลยเอาให้ปังไปเลยนะครับปังปุริเย่ไปเลยงานงานนี้แฟนคลับเขารอได้ครับเขารอชมความปังเขาได้กลิ่นความปังครับได้กลิ่นความเจริญกลิ่นความสำเร็จ แล้วก็เชื่อว่าเดี๋ยวก็จะมีงานต่างๆจ้างหมอลำเสียงวิหกไปออกนอกสถานที่อีกเช่นเคยนะ หลายคนก็ซุ่มซ้อมนะครับ อันนี้พูดถึงศิลปินนะซุ่มซ้อมเพื่อให้ เวทีที่ยิ่งใหญ่เนี่ย มันมีคุณภาพมากขึ้นนะครับตัวเราเองเนี่ยเราก็อยากจะมีคุณภาพเนาะ ฉะนั้นนักร้องศิลปินเขาก็อยากมีคุณภาพ ก็ต้องซ้อมหนักๆเป็นธรรมดาอยู่แล้วก็ต้องเอาใจแฟนคลับซะหน่อยเพราะว่าแฟนคลับเขาคิดถึงเสียงร้องของหมอลำเสียงวิหกนะครับการคิดถึงเสียงร้องการคิดถึงตัวศิลปินเนี่ยมันเป็นอะไรที่ ทรมานใจเหลือเกิน <laughs> กับเหล่าแฟนคลับแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าพวกเรารอได้อยู่แล้วนะเราจะส่งเสริมและให้พลังบวกให้พลังงานที่ดีให้กับศิลปินหมอลำทุกทุกท่านทุกทุกคณะทุกๆองค์กรโดยเฉพาะหมอลำเสียงวิหกนะครับรอดูเปิดฤดูกาลปีที่ห้าเน้นแสงสีเสียงนะครับเครื่องเสียงนะแล้วก็ ศิลปินจะออกมาในรูปแบบไหน การแสดงแบบไหน โชว์แบบไหน มีเซอร์ไพรส์อะไร น้องอายกับพ่อจ๋าจะออกมาในรูปแบบไหนชุดอะไรนะครับ ใส่สีอะไร งานนี้ก็มีสปอนเซอร์สองเจ้าแล้วเนาะ เดี๋ยวจะมีมาอีกแน่นอนครับ เข้ามาเฮงเฮงเฮงปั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 งรัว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 ไปเลยนะจ๊ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับหมอลำเสียงวิหคละกัน และขอให้ทุกท่านโชคดีและกันที่เข้าไปรับชมหมอลำนะ ยังไงก็ ถือว่าเป็นการสืบสานประเพณีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยนะครับ กับหมอลำ เสียงวิหคนะครับ และหมอลำพาไปเพลินวันนี้ก็ขอบคุณมากๆที่ บอสนุนะครับนำเสนอข่าวสารดีๆมาให้พวกเราเนี่ยได้ชื่นชม แล้วก็ยินดีรู้สึกปลื้มปริ่มมากๆที่เห็นมีสปอนเซอร์เข้าแบบนี้นะครับ สม โอ ที ดี และปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณครับเฮงๆปังๆกันทั่วหน้าครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ